กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ KKP Focus นะคะในช่วงของกูรูโต๊ะกลมในวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดคุยกับกูรูทางด้านเศรษฐศาสตร์นะคะ วันนี้ทางรายการของเราได้รับเกียรติจากดรศุภวุฒิสายเชื้อ ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ภัทรจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับครับผมครับกลับมาเรียนถามท่านอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับคราวนี้หลังจากที่ในเดือนที่แล้วที่เราได้เริ่มเห็นการมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของผู้นำทางของสหรัฐนะครับตอนนี้ภาพชัดเจนขึ้นมากอยากเรียนถามท่านอาจารย์อย่างนี้ครับว่าหลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยได้สาบานตนเข้ารับตำแหน่งแล้วเนี่ยภาพเรื่องของคำสั่งฝ่ายบริหารนี่ได้ออกมามากมายเลยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเรื่องการสร้าง
สวัสดีครับ
ค่ะ
ท่อน้ำมันเรื่องของการตั้งกำแพงกับเม็กซิโกอะไรต่อมีอะไรท่านอาจารย์มองภาพเหล่านี้ว่าเป็นยังไงแล้วก็บ่งชี้ว่านโยบายของเขาต่อจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นที่เขาเรียกว่า Good Trump หรือ Bad Trump ยังไงบ้างครับ
เรื่อง Good Trump เนี่ยตลาดก็ยังคาดหวังอยู่นะครับ
อ่าครับ
คาดหวังอยู่เพียงแต่ว่า Good Trump เนี่ยยากกว่าเยอะ
ครับ ยากกว่าเยอะ
นะครับเพราะว่า Good Trump เนี่ยต้องผ่านกฎหมายลด
อืม
อืม
ภาษี
อืม
นิติบุคคล
นิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดา
นะครับลดภาษีบุคคลธรรมดา หรือพยายามจะเอาภาษีที่ค้างเอาไว้ในต่างเอ้ยโทษกำไรที่ค้างในต่างประเทศเนี่ยเอากลับคืนมา
ครับ อืม
อันนั้นจริงๆยังไม่เห็นแต่ตลาดก็เชื่อว่าในเมื่อพรรค
ครับ
Republican มีเสียงข้างมาก Reince Priebus ที่เป็น White House Chief of Staff ก็เป็นเพื่อนกับประธานสภาล่าง
อืม อื
ค่ะ
ก็น่าจะ
ม
ขับเคลื่อนได้
อืม
นี่ช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นแต่ที่เราคิดว่ามันเป็น Bad Trump เนี่ยออกมาเยอะนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
ค่ะ
อาจจะเว้นยกเว้นเรื่องเดียวที่ออกมาตามที่ทรัมป์พูดก็คือที่เขาลงคำสั่งนะครับ ออกคำสั่งประธานาธิบดีว่าต่อไปนี้ถ้าองค์กรไหนจะมีการออกกฎเกณฑ์ใหม่
อืม
นะครับ ต้องลดกฎเกณฑ์เก่าสองอัน
อ๋อ
นะครับ ออกอันใหม่หนึ่ง
อืม ค่ะค่ะ
ลดอันเก่าสองอันเนี้ยแต่ลดอันเก่าสองนี่ต้องให้ทางทำเนียบขาวเนี่ยมานั่งประเมินดูหนึ่งกับสองเนี่ยเขาบอกว่า
อืมอืมอืม
งบประมาณสำหรับใช้ในการที่จะควบคุมอะไรใหม่ๆเนี่ยให้เท่ากับศูนย์เลยไม่ให้เลย
อ
อืม
นึกออกไหมครับก็
ืม
ทำให้นักธุรกิจต่างๆเนี่ยก็อาจจะพึงพอใจในระดับหนึ่งว่าที่สัญญาเอาไว้ในเรื่องว่ากฎเกณฑ์ต่างๆที่มีมากมาย
ค่ะ
ลดลง
แล้วก็จะเป็นการกีดกัน
อืม
การดำเนินธุรกิจหรือทำให้การดำเนินธุรกิจยากลำบากขึ้นเนี่ย
ครับ
อันนั้นเนี่ยเขาจะดึงถอยหลังจริงแต่นอกจากอันนั้นแล้วเนี่ยอันอื่นเนี่ยโอ้โห
อืม น่ากลัวทั้งนั้น
เป็นเรื่องที่ดูเหมือนกับสร้างความหวั่นไหวนะ
อืม
ค่ะ
ครับสร้างความปั่นป่วน
ครับ
ค่ะ
ไปได้ทั่วไปหมดเลย
อืม ครับ
อย่างเช่นที่เราคุยกันบ่อยๆคือก็คือเรื่องที่พูดกันเยอะๆใช่ไหมครับก็
อ่า
ค่ะ
การค้า
คือเรื่องที่สั่งห้าม
ฮะ
ประชาชนจากประเทศ
อ๋อ ครับ
อืม
มุสลิม
ใช่ผู้อพยพ
ผู้อพยพนะคะ
ครับ
แล้วก็ผู้อพยพด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
ครับเข้าประเทศอเมริกาก็เป็นเรื่องที่ปั่นป่วนมากมาย
อ่าเจ็ดประเทศนะอืม ครับ
เป็นเรื่องที่ต่างประเทศต่อต้านในประเทศก็ต่อ
ค่ะ
อืม
ต้านแล้วก็มีการฟ้องร้องประธานาธิบดี
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่เขายังยืนกรานว่าจะทำอย่างนี้ต่อไป
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ขณะเดียวกันก็มีการประกาศมีประกาศของทำเนียบขาวอันนึงเรื่องเกี่ยวกับการที่ ไป เป็นการไปพูดเรื่องโฮโลคอสต์
อืมค่ะ
นะครับที่ที่มีการไปประหัตประหารแล้วไป
อืม
ทำการล้างเผ่าพันธุ์คนยิว
ค่ะ
ครับ
ตอนสมัยสงครามโลก
สมัยสงครามโลกที่สอง
อ่าครับผม
นะครับประกาศครั้งนี้กลับเป็นประกาศที่ไม่พูดถึงคนยิวเลย
อ้าวอื
ก็เลยทำให้คนยิว
อืม
ม
ไม่พอใจว่าอ้าวคนยิวเนี่ยเป็น ผู้ที่เสียหายรับเคราะห์หลักเนี่ยแต่คุณประกาศไม่ประกาศ
ยังไง ครับ
ค่ะ
คนก็เลยนำเรื่องนี้สาวกลับไปถึงว่าใครในทำเนียบขาวที่เป็นคนไปเขียนนะครับ
อืม
แถลงการอันนี้ของทำเนียบขาวซึ่งผิดกับ
ค่ะ
ในอดีตที่ผ่านมาที่จะพูดเรื่องโฮโลคอสต์ว่าเป็นเรื่องที่เป็นการตั้งใจ ทำลายเผ่าพันธุ์ คนยิวนะครับ
อืม
ทำไมเป็นใคร
อืม
ก็เลยเกิดคำว่าคนนี้แหละสตีฟแบนเนียน
ค่ะ
อ๋อก็
อ๋
นะครับ
โอ้โหด้านนี้
อ
ก็เป็นคนนี้แหละซึ่งคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ทั้งทำเรื่องยิวที่ว่า
ครับ ชีอืม อืม
ค่ะ
แล้วก็ทำเรื่องอาหรับที่ว่า
ใช่มุสลิมคือสองด้านเลยทั้ง
อา
ทั้งสองด้านเลยใช่
ยิวแล้วก็มุสลิมคือก่อสังก่อศัตรูทั้งคู่
ค่ะ
ได้เลยคนนี้เลยนะครับก็เลยเกิดมีข่าวกระแสขึ้นมามากมายเกี่ยวกับสตีฟแบนเนียนซึ่งถ้าให้ผมเดาในเมืองไทยเราเนี่ยไม่รู้จัก
อืมอืมครับผม อืม ครับ
ค่ะ
ก็ไม่นะฮะ
เลยเป็นใครอะไรยังไง
เออ
เอ่อเท่าที่ได้ยินเหมือนเป็นนักกลยุทธ์หลักของของทรัมป์ใช่ไหมครับ
นะครับ ทรัมป์ตั้งให้เป็นนะครับ
ครับ
Chief Campaign Strategist ตอนหาเสียง
อืม
ค่ะ
อืม
ก็คือตั้งให้เป็นผู้กำหนดยุทธศาสตร์ในการหาเสียง
ครับ
ค่ะ
ของเขา
อืม
เมื่อทรัมป์ชนะเลือกตั้งและเป็นประธานาธิบดีก็ก็ตั้งก็สร้างตำแหน่งใหม่ขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
ในทำเนียบขาวที่บอกว่าเป็น
อืม
Chief Strategist
อืม
นะครับก็คือเป็นผู้กำหนดยุทธศาสตร์
อืม
ให้เขาโดยเฉพาะเลย
ให้เขาโดยเฉพาะซึ่งที่ผมเคยคุยคราวที่แล้วเนี่ยนะครับตำแหน่งนี้จริงๆแล้วเป็นตำแหน่งที่เป็นโทษหน้าที่เนี่ยเป็นหน้าที่ที่
ค่ะ
White House Chief of Staff ควรจะรับ
อืม
ภาระอันนี้ไปด้วย
ค่ะ
พูดง่ายๆคือเลขา
อืม อืม
ประธานาธิบดีเนี่ยก็ควรจะเป็นคนที่ดูแล
ค่ะ
เป็น
ยุทธศาสตร์ด้วย
ยุทธศาสตร์ด้วยใช่
นะครับแต่ในกรณีนี้เนี่ยสตีฟแบนเนียนเนี่ยโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ตั้งตำแหน่งให้ใหม่เลย
อืม
อื
เป็น Chief Strategist
ค่ะ
มครับผม
ประจำทำเนียบขาว
ค่ะ ก็แสดงว่าสตีฟแบรนเนียนคนนี้เนี่ย
อืม
ครับ
เขาเป็นตัวแปรที่สำคัญมากในเรื่องของนโยบายต่างๆของทรัมป์แล้วก็ทรัมป์เองก็น่าจะเชื่อเขาด้วยเพราะว่าเขาเป็นคนที่ทำกำหนดยุทธศาสตร์ให้ทรัมป์เนี่ยได้เป็นประธานาธิบดีงั้นหรือเปล่าอาจารย์
ใช่ครับผมคิดว่าอันเนี้ยหลายคนในในในหลายประเทศเนี่ยกำลังจะเริ่มไปไล่ขุดคุยดูว่าสตีฟแบนเนียนคือใคร
<laughs> ค่ะ
นะครับ
ครับ
นี่เท่าที่เห็นเท่าที่ทราบเนี่ยเพราะก็เริ่มมีบทความออกมาแล้วเนี่ย
อืม
นะครับ น่าสนใจมากเลย Bloomberg นะ
ค่ะ
ฮะ
ครับที่เรารู้จักกัน
เออสำนักข่าว
ในในสำนักข่าวที่
ค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นข่าวหุ้นเนี่ยนะครับ
อืม
เมื่อสองปีเมื่อเดือนเมื่อปี สองพันสิบห้า นะครับปีกว่ามาแล้วเนี่ยนะครับปลายปี
อืมครับสองปีแล้วครับผม
สองพันสิบห้า เนี่ย
อืม
เขียนบทความยาวเลยเรื่องเกี่ยวกับสตีฟแบนเนียนบอกว่า the most dangerous political operative in America
โอ้โห The most dangerous คือเป็นบุคคลที่อันตรายที่สุดเลยอาจารย์
dangerous บุคคลที่อันตรายที่สุดคือเป็นนัก
<laughs>
เอ่อเป็นนักยุทธศาสตร์ทาง
อืม
ค่ะ
การเมืองที่อันตรายที่สุดในอเมริกา
อื ม
นะครับ
อืม
ฉะนั้นก็เลยผมก็ไปนั่งอ่านดู
ค่ะ
ครับ
แกก็ไปดูคนเนี้ยนะครับเป็นคนเก่ง
อืม
เป็นคนเก่ง เพราะว่าอะไร เพราะว่า อยู่ Goldman Sachs
อืม
นะครับ
เออ
ใช่เอ่อวานิชธน
อยู่
วานิ
กิจ
Goldman Sachs
ชธนกิจ
อันดับหนึ่งใช่
นะครับบางคนล้อเลียนตอนนี้ว่า
อืม
รัฐบาลทรัมป์เนี่ยเขาเขาเรียกว่า government Sachs
<laughs> Goldman Sachs เป็น government Sachs
<laughs> คือรัฐ รัฐบาลของของ
นะครับ
เออ
เพราะว่ามี คน Goldman Sachs เนี่ยอยู่กัน
Goldman Sachs เลย
ค่ะ
ค่อนข้างมากสตีฟแบนเนียนเนี่ยคนหนึ่ง
อืม อืม
รัฐมนตรีคลังก็เคยอยู่ Goldman Sachs คนที่เป็นประธาน
อืม
ประธานผู้กลุ่มนักเศรษฐศาสตร์ที่
ค่ะ
อืม
ที่ให้คำปรึกษาด้านเศรษฐศาสตร์ เรียกว่า Chairman of the Council of Economic Advisor
อืมปีเตอร์นาวาโร
ก็มาจาก Goldman Sachs นะครับ
อืม
อืม
นายเจอรี่โคน
อ๋อนาโคนอืมครับครับ
ใช่ไหมครับ แต่สตีฟแบนเนียนเนี่ยเป็นคนที่แปลก กว่าคนอื่นเขามาก
ครับ
คือเป็นคน Goldman Sachs แต่ก็เคยเป็น เคยได้เคยเข้าไปเป็นนายร้อยอยู่ที่
อ
กองทัพเรือด้วย
ื
อืม
นะครับ แต่ตอนหลัง
มเป็นทหารอืม
ก็มาร่ำรวยนะครับมาร่ำรวย
อืม
แล้วก็ไปเป็นเจ้าของ สื่อ
ค่ะ
ขวาตกขอบที่เรียกว่า Breitbart เนี่ย
กว่าจะอืม อื
นะครับ
อ๋อ
ม
แล้วคนนี้แหละ ที่เป็นคนที่เข้ามาบอกทรัมป์แนะนำทรัมป์ว่า
ค่ะ
ถ้าอยากชนะเลือกตั้งเนี่ยคุณต้องรู้ว่าคนอเมริกาลึกๆแล้วเนี่ย
อืม
อืม
เขาคิดอะไรเขาไม่ชอบอะไร แล้วคนนี้แหละเป็นคนชี้นำให้ทรัมป์เดินนโยบายอย่างที่เดินอยู่
ค่ะ
อื
ปัจจุบัน คือนโยบายบอ
ค่ะ
ม
กว่าการจะไม่ต้องไปยอมรับ ไม่ต้องไปรับรู้กับ
ครับ
อืม
ผู้นำของพรรค Republican เลย
อืม
พวกเนี้ยเป็นพวกทรยศต่อฐานเสียงทั้งสิ้น
อืม โอ้โห
ค่ะ
ครับ
นะครับ คุณไปแบบของคุณเลยคุณฝืนเขาไปหมดเลยนะ
ค่ะ
อื
ค่ะ
ครับ แล้วคนนี้เป็นคนช่วยทรัมป์ในการเข้าไปโจมตี
ม
เจฟบุชจำได้ไหมครับ ตอนนี้ที่เจฟบุชควรจะนอนมาโอ้โดนโจมตีซะพังเลย
อืมครับครับครับ น้องชายจอร์จบุชใช่
ค่ะ
ครับ
โดยโดยอาศัยยุทธศาสตร์ที่บอกว่าดูที่คนนี้แหละเป็นเหมือนกับพวกกลุ่ม
อืม
เสือนอนกินคน
อ่าใช่ใช่
อืม
ผู้ดีที่ไม่
ที่
ค่ะ
เคยช่วยคนจน
ค่ะ
อืม
คนนี้ทำให้เลยทรัมป์เนี่ยเขาไว้ใจมากว่าเขาพามาถูกทางตลอด
อ
ค่ะ
นะครับ
ืม ครับ
Washington Post เนี่ยเขามีบทความสรุปว่า ถ้ากลับไปดูจริงๆ ทรัมป์ชนะหลักๆ อยู่ในแค่สี่มลรัฐ
ค่ะ
ที่พลิก
อืม
ค่ะ
เสียงไปให้เขาเนี่ยในสี่มลรัฐเสียงที่พลิกเนี่ยแค่
ครับ
หนึ่งแสนเสียงเท่านั้น
อืม
อืม
ทรัมป์ชนะเพราะคน หนึ่งแสนคน
หนึ่งแสนคน
ค่ะ
จากที่ลงคะแนนเสียงกันเป็นร้อยกว่าล้านคนใ
อืม อืม อ่าใช่
ค่ะ
ช่ไหมครับ แล้วก็แพ้คะแนนเสียงโดยรวมอีกสามล้าน
แพ้ อืมสามล้านฮิลลารี
ฉะนั้นก็เลยเชื่อ
อืม
เชื่อสตีฟแบนนอนอย่างมาก
ค่ะ
อืม
นั้นผมก็คิดว่าเป็นน่าจะน่าเป็นห่วง
อืม
ว่าสตีฟแบนเนียนจะเป็นคนที่ชี้นำ
อืม
ค่ะ
ครับ
รัฐบาลทรัมป์อย่างมาก
ค่ะ
อืมครับ
นะครับ
ค่ะประธานาธิบดีทรัมป์นี่ถือว่า active มากค่ะท่านอาจารย์ครับเพราะว่า มารับตำแหน่งไม่กี่วันเนี่ยไม่ถึงเดือนเนี่ยโอ้โหแต่ละวันมี policy ออกมาต่างๆนานาเลยเนี่ยนะคะจากนี้ไปคืออันนี้อาจจะเป็นแค่บทเริ่มต้นแต่จากนี้ไปเนี่ยแนวทางที่เราเคยประเมินไว้ว่า bad Trump เนี่ยนะคะมันจะมีไปมากกว่านั้นกลายเป็น worst Trump ไหมอาจารย์
อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ เพียงแต่ว่า หนึ่งคนที่ต้องติดดูติดตามดูที่เป็นคนเหมือนกับเป็นคนเอา
ค่ะ
<coughs> เอาพวกคำสั่งประธานาธิบดีเนี่ยไปวางให้ประธานาธิบดีเซ็นเนี่ยก็คือสตีฟแบนเนียน
ค่ะ
อืม
นะครับตามข่าวเหมือนเขากำลังจะอยากจะให้เซ็นอีกอันหนึ่ง
อืม ค่ะ
ครับ
ให้เป็นการเปลี่ยนวิธีการว่าจ้าง คนในอเมริกา
อืม
ค่ะ
โดยบังคับให้บริษัทโดยเฉพาะบริษัท tech เนี่ย
อืม
นะครับบริษัท tech ซึ่งซึ่งว่าจ้างคนแล้วให้เงินเดือนสูงๆเนี่ยว่าต้องจ้างคนอเมริกาก่อนไม่ให้ไปจ้างคนอื่น
อืมค่ะ
ครับอันนี้ก็สตีฟแบนเนียนเหมือนกัน ซึ่งตอนนี้พวก
ค่ะ
อืม
บริษัท tech ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เริ่มหนาวมากเพราะว่าจ้างคนต่างประเทศมาเยอะแยะที่เก่งๆ
อืม คนอินเดีย
ค่ะ
อันเนี้ย
คนอะไรแต่ไม่อะไรอื
ใช่ครับ
อือฮึ
จะอาจจะต้องถูกเปลี่ยนตรงนี้เป็นต้นนะครับ
ม ครับอืม
อืม
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งคือการที่ทรัมป์เขากำลังยัง
ครับ
เรียกกลุ่มนักธุรกิจแต่ละกลุ่มมาคุย
อืม
อืมอืม
นะครับ
ค่ะ
อืมอืม
ทุกครั้งที่ครูคุยเนี่ยเราก็เริ่มเห็นวิธีคิดเขา
คุยอืม หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยครับ
ง่ายง่ายๆว่าวิธีคิดง่ายๆว่า คุณจะต้อง มาช่วย
ค่ะ
อเมริกานะ
ครับ
อืม
วิธีช่วยอเมริกาคือผมจะ ลดทอนกฎเกณฑ์ต่างๆที่เป็นกฎเกณฑ์ที่ทำให้คุณทำธุรกิจยาก
ครับ
ค่ะ
อืม
ผมจะลดภาษีให้คุณด้วย
อืม
นะครับ แต่คุณจะต้อง
แลก
แลกโดยการ
อืม
อืม
เอางานกลับมาที่อเมริกา
อืมมา
ค่ะ
อย่าไปลงทุนในต่างประเทศนะ
จ้างงานในอเมริกา
ใคร
ค่ะ
อืม
ไปลงทุนต่างประเทศ ผลิตสินค้าอะไรออกมา ถ้าเอากลับมาอีกโดนภาษีเลย
อ๋อ
อืม
นะครับ ทรัมป์เขาก็มาพูดเขาไล่พูดอย่างนั้นกับบริษัทรถยนต์
ค่ะ
อืม
เขาเรียกบริษัทยา ก็มาพูดเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเราเชื่อเลยช่วยเชื่อได้ว่านี่คือแนวคิดของเขาแหละ
อื
อืม
นะครับ บริษัทอเมริกันอย่าไป
มครับ
ค่ะ
นึก
ว่าจะไปลงทุนในต่างประเทศอืมโอ้น่ากลัว
ว่าจะไปลงทุนในต่างประเทศ อย่าไปนึกว่าจะนำเข้ามาจากต่างประเทศ
ค่ะ
ครับ
นะครับ ถ้าเขาให้ขนาดนี้แล้ว
อืม
ยังไม่รักดีเนี่ย
ค่ะ
อาใช่
โดนแน่ๆ
อ่าต้องท่องเอาไว้ว่าอเมริกา
ครับผม
only นะคะ
<laughs> ครับ
ครับ
คราวนี้เอ่อเรียนถามท่านอาจารย์อีกประเด็นหนึ่งหลังจากที่ท่านอาจารย์ได้เล่าถึงเรื่องของผู้อพยพแล้วคราวนี้ประเด็นที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือเรื่องของเทรดเรื่องของการปกป้องทางการค้าเราเห็นมากขึ้นเรื่องของการเอ่อจะมีกับเอ่อเรื่องของสงครามการค้ากับทางเม็กซิโกรวมไปถึงทางจีนด้วยอาจารย์มองว่าเอ่อประเด็นเหล่านี้นี่น่ากลัวยังไงบ้างครับ
ค่ะ
น่ากลัวเพราะว่าทรัมป์นะครับและรัฐมนตรีพาณิชย์ซึ่งเป็นหัวหน้า ทีมเศรษฐกิจของเขาเนี่ย
ครับ
คิดเหมือนกันว่าเขามีอำนาจต่อรองสูง
อืม
ผมก็ไปดู
ค่ะ
อืม
ตัวเลข อเมริกันนำเข้าเนี่ย สองจุดสอง ล้านล้านเหรียญสหรัฐ
ค่ะ
อื
จริงอย่างที่รัฐมนตรีพาณิชย์เขาพูดเขาบอกว่าเราเป็นประเทศที่ซื้อจากคนอื่นมากที่สุด
ม ครับ อืม
ค่ะ
อ่า
แล้วเขาก็บอกว่าเราควรจะมองว่าทุกประเทศเป็นเหมือนเป็นซัพพลายเออร์ของเรา เราเรียกมาเฉ่งได้
จริง
sense sense เป็นอย่างนั้นเลย
เรียกมาเชง
เออดี
คือแค่เป็นอย่าง
ครับ
นะคะค่ะ
นั้นเราเรียกว่าสั่งได้ ลองนึกภาพสิครับ
อืม
เราคิดว่าเขาเขาบอกว่าคนอื่นเป็นซัพพลายเออร์ให้เรา
ครับ
เราเรียกมาคุยได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าไล่ดูเนี่ย
อืม
อย่างที่เราเห็นนะครับว่า คนแรกที่อยากที่จะไปหาทรัมป์ก็คือประธานาธิบดีเม็กซิโก
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
อืม
และในที่สุด cancel กันไป
เพราะเพราะแกก็รู้ว่าแกจะต้องแกก็รู้สถานะตัวเอง
ครับ
เพราะว่าการส่งออกของเม็กซิโกเนี่ย
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ส่งออกไปที่อเมริกา
ค่ะ
อืม
จำได้ไหมครับตอนหาเสียงคนเนี้ยประธานาธิบดีคนนี้ก็ยังอุตส่าห์เชิญทรัมป์ไปพูด
ใช่ใช่ตอนนั้นยังเป็นแค่ผู้สมัครด้วยซ้ำครับผม
นะครับ ใช่ แล้วแล้วยังไง แล้วทรัมป์ก็ทวีตว่ายังไงก็จะต้องบังคับให้เม็กซิโกต้องจ่ายเงินค่ากำแพง
ค่ะ
<laughs> ครับ
คือหนึ่งเขาจะสร้างกำแพงแน่นอนคำสั่งประธานาธิบดี
ครับ
ค่ะ
อันหนึ่งก็คือสั่งคือสร้างแน่นอน อีกอันหนึ่งก็ทวีตออกมาว่า เม็กซิโกต้องจ่ายแน่นอน ยังไงก็ต้องจ่าย
เออ
ซึ่งทำให้ในเชิงการเมืองที่เม็กซิโกเนี่ยอย่างที่เราทราบมีการต่อต้านอย่างรุนแรงจนกระทั่งต้องยกเลิก
ค่ะ
แกการเยือนอืม
นะครับ แต่มันสะท้อนให้เห็นนะครับว่าทรัมป์เนี่ย จะใช้อำนาจต่อรองของอเมริกาที่มีทั้งหมด
ครับ
กดดันประเทศคู่ค้า แล้วก็ไล่กดดันประเทศที่เขาคิดว่าสู้เขาไม่ได้
อืม อืม
แล้วก็จะกดดันแบบทวิภาคีอย่างที่ผมคุยคราวที่แล้ว
อืมค่ะ
อืม
ระบบเดิมนโยบายเดิมเนี่ยจะพยายาม
ค่ะ
ประสานความ ผลประโยชน์นะครับ ของทุกประเทศในระดับพหุภาคีให้ตกลงพร้อมๆกัน
ค่ะ
ครับ
อืม
ยากกว่านานกว่านะครับ
อืม
อืม
แต่ทำแล้วเนี่ยมันมีความสมานฉันท์มันมีความกลมกลืนกัน แล้วก็ระบบการค้าก็ขยายตัวไปได้ดี แต่สำหรับทรัมป์ไม่ใช่เรียกมาทีละราย
อืมค่ะ
อืม
แล้วก็มาคุย
ค่ะ
ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเดี๋ยวทรัมป์เนี่ย
ค่ะ
ดีไม่ดีนาฟตาซึ่งเป็นสามเส้านะครับก็คืออเมริกาแคนาดากับเม็กซิโก
อเมริกา กับเม็กซิโก
ค่ะ
อาจจะกลายเป็นว่าอเมริกาเม็กซิโกอเมริกาแคนาดาแคนาดาเม็กซิโกต่างคนต่างมีข้อ
อืม ค่ะ
อืม
ตกลง สองฝ่าย
ครับ
ทำไม ฝ่ายทรัมป์เนี่ยเขาคิดว่าเรียกประเทศหนึ่งประเทศใดมาเจรจาเนี่ย
ค่ะ
อืม
ง่ายกว่ากดดันได้ง่ายกว่า
อืม
แล้วเจรจาง่ายกว่า เพราะคุณไม่ต้องไปคิดถึงหลาย ๆ ประเทศ
ค่ะ
นะครับผมคิดว่านี่คือทิศทางของเขาชัดเจนมาก
อืม
bargaining power ของเขาก็เยอะกว่าด้วยแล้วแล้ว
เขาคิดว่าอย่างนั้น
เป็นไปได้ไหมคะคือสมมติเรียกหนึ่งมาประเทศหนึ่งแล้วเนี่ยสมมติเจรจารู้เรื่องก็เอาตรงนั้นไปเป็นแบบฟอร์มสำหรับการเจรจาประเทศที่สองว่าเฮ้ยอันนี้เขายังโอเคทำไมคุณไม่ยอมโอเคล่ะมันก็ยิ่งทำให้เขาเจรจาได้ง่ายขึ้นด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์
ผมผมคิดว่าเขาจะทำอย่างนั้นเพียงแต่ว่าในตอนแรกแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะต้องเรียกเจรจาประเทศหลักก่อน อย่างเช่นเม็กซิโก
อืม ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับเม็กซิโกเนี่ยชัดเจน เพราะว่าเอ่อเล็กกว่าเขาเยอะ
ค่ะ
พึ่งเขาเยอะ
อืม
ฉะนั้นเขาต้องบี้ได้ ถ้าบี้ได้พับมันก็จะมี
ค่ะ
template หรือจะมี
อืม
รูปแบบอยู่อันหนึ่ง
อืม ค่ะ
คนที่ดูเหมือนกับว่าอยากจะมาคนต่อไปชัดเจนคือญี่ปุ่นนะครับ
อือฮึ
อ่า
อ๋อเหรอคะอืม
เออนายกรัฐมนตรีอาเบะทำท่าว่าอยากมา
อืม
แล้วเขาอาจจะได้มาเจอได้มาคุยคราวนี้อาเบะก็คงคิดว่าที่ตกลงกันในกรอบ
อืม
ที พี พี เนี่ยเขาจะปัดฝุ่นมาใช้กับอเมริกา
ค่ะ
อื
นะครับ
อ๋อ
ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าอันนั้นเนี่ยอาจจะเป็นกรอบ
ม
พอได้กับอเมริกาแล้วเนี่ยผมสงสัยว่าเดี๋ยวจะต้องไปกดดันจีน
อ
หรือว่าถ้ายังไม่
อืม
ื
ได้ก็อาจจะต้องไปคุยกับเยอรมัน
ม อืม
ใช่ไหมครับ แล้วก็เกาหลีใต้ซึ่งเพิ่งทำข้อตกลงการค้าเสรีร่วมกัน
ค่ะ
ก็เรียกมาคุยเพราะเกาหลีใต้เองก็เกินดุลการค้ากับอเมริกามหาศาล
ค่ะ
นะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็มันถึงจะค่อยๆไหลลงมาประเทศเล็กๆนะครับ ผมก็ไปไล่ดูประเทศไหน ประเทศไทยเนี่ยเราอยู่ตรงไหน ก็เราบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่เกินดุลการค้ากับอเมริกา
ค่ะ อ๋อ
มากที่สุดเป็นที่ สิบสอง
สิบสอง
อืมค่ะ
สิบสอง
โอ้เกินสิบมานิดหนึ่ง <laughs> ครับผม
ครับเป็นที่ สิบสอง เพราะฉะนั้นกว่าจะถึงประเทศไทยคงจะมี template แล้ว
เรียบร้อยแล้วโดนกดให้เซ็นเลยครับ
นะครับ คือเขาเขาเขาได้ข้อตกลงแบบเนี้ยกับประเทศก่อนหน้าเนี่ย
ค่ะ
เรื่องอะไรเขาต้องไปเจรจาใหม่ให้เหนื่อยเขาจะเอาแบบนี้แหละ
อืม
นะครับ ถ้าให้เดาก็จะเดาว่าเป็นแบบนั้น
ค่ะนี่คือภาพรวมที่เกิดขึ้นแล้วก็สิ่งที่คาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นนะคะแต่ถึงแม้ไทยจะเป็นประเทศที่อยู่หลังๆอาจจะไม่ได้อยู่หน้าๆก็ตามผลกระทบหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะผลกระทบตรงนี้เราควรที่จะเตรียมตัวรับมือยังไงกันบ้างนะคะติดตามกันได้ในช่วงหน้าค่ะ